ประตูสู่ดวงดาวกำลังเปิดรอน้องๆที่มีความฝันสถาบันสอนการแสดง M Academy กำลังเปิดรับสมัครสมาชิกเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดบ้าน M Media เพื่อร่วมงานต่างๆ มากมาย ค่าสมัครสมาชิกปกติ ห้าพันห้าร้อย บาท พิเศษสุดสำหรับผู้ที่รับชมผ่านทางช่องเอราวันชาแนลเหลือเพียง สามพัน บาทเท่านั้น โทรด่วน ศูนย์ แปด สาม หก หก ศูนย์ ห้า หก ห้า หก ศูนย์ แปด สาม หก หก ศูนย์ ห้า หก ห้า หก มีฝัน อย่าหยุดฝัน มาหาเรา M Academy
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันเช่นเคยนะครับรายการบ้านดวงนะครับรายการที่รวมสุดหมอดูมากสุดในเอเชีย รู้ลึกแม่นยำทันสถานการณ์นะครับผม วันนี้อาจารย์เจนจะถามยังไงครับผม
ค่ะอาจารย์โอมคะเอ่อคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
ครับ
สนใจที่อยากจะถามว่า
ครับ
ราศีใดนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะคะ จะมีเกณฑ์สบายและเป็นเสือนอนกินคะ
จริงๆแล้วถ้าดูจากดาวท้องฟ้าก็คือราศีธนูแน่นอนเพราะอะไรไหมช่วงเนี้ยคำว่าเสือนอนกินเนี่ยเสือมันต้องไปออกไปเตรียมตัวหาล่าเหยื่อก่อนแล้วมีการวางแผนการซุ่มนะครับผมเป็นการเตรียมตัวไปทำงานไปหาของหาเหยื่อกินนะครับเพราะนี่ก็เหมือนกับคนราศีธนูเนี่ยต้องมีการเตรียมพร้อมนะครับผมต้องมีการทำวางแผนการงานเพราะว่าตำแหน่งตนุไปอยู่ตำแหน่งกัมมะนะครับผม
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
อนุกัมมะว่าตัวเองไปยุ่งเกี่ยวกับงานตัวเองไปวางแผนการงานแต่คราวเนี้ยช่วงจังหวะต้นปีเนี่ยดาวตัวเองก็คือดาวพฤหัสบดีเนี่ย
ค่ะ
ตามคำกรว่าไงนะอาจารย์เจ
ค่ะคำกรนะคะปัญญาบริสุทธิ์นะคะให้ทายพฤหัสค่ะ
อ่าตำแหน่งดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ตำแหน่งกัมมะเนี่ยแปลว่า
ค่ะ
ตำแหน่งค่อนข้างเกี่ยวกับเรื่องการงานว่ามีเกณฑ์มีการมีงานให้ทำให้ให้เตรียมวางแผนไว้แล้วพอช่วงสิบสองมกราเนี่ย
ค่ะ
ดาวจรมาอยู่ตำแหน่งลาภะแปลว่าตัวเองบอกเกิดแห่งลาภ
ลาภะใช่ ค่ะ
ต้องทำยังไงครับถึงจะมีลาภอาจารย์เจน
อ่าคนที่จะมีลาภนะคะช่วงนี้จะต้องเป็นคนที่หมั่นยิ้มแย้มนะคะ
อ่า อ่า
แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนิดนึงมันจะได้มีโชคลาภเงินทองเข้ามา
ครับ ครับผม อ่าทำตัวให้ให้ดูแบบจิตสว่างเข้าไว้นะครับเป็นดูแบบบอกเกิดแห่งลาภทะลุลาภะคือลาภนะครับตัวเองเป็นบอกเกิดแห่งลาภเพราะฉะนั้นก็คือว่าช่วงต้นปีเนี่ยเป็นช่วงดีเลยช่วงมกราคมก็คือตำแหน่งดาวอาทิตย์ก็คือศุภะมาตำแหน่งกุมลัคนาธนูด้วยเป็นองค์ตำแหน่งองค์เกณฑ์ด้วยนะก็คือตำแหน่งให้คุณมากว่าช่วงเนี้ยทำอะไรก็โชคดีทำอะไรก็สำเร็จ
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
และพอช่วงปลายเดือนเนี้ยตำแหน่งดาวพฤหัสบดีจากเอ่ออาทิตย์จากตำแหน่งศุภะเนี่ยแต่กุมลักษ์เนี่ยได้ได้องค์นระองค์เกณฑ์และตำแหน่งกดุมภะอีกก็แปลว่าเกิดเงินด้วย
ค่ะ ค่ะ
ทำงานแล้วเห็นเงินเป็นกอบเป็นกำ
ค่ะ ค่ะ
ทำงานแล้วได้เงินชัดเจนแล้วยิ่งชัดเจนคือช่วงประมาณกลางปีวันที่หกกันยายนเป็นต้นไป
ค่ะ
ดาวตำแหน่งตัวเองเนี่ยไปอยู่ตำแหน่งลาภะ
ค่ะ
ตั้งแต่ ครึ่งปีหลังเนี่ยคนราศีธนูเนี่ยโชคดีมากทำอะไรก็ง่ายทำอะไรก็สำเร็จรูปดีอย่างใจฝันคนตกงานก็ได้งานใหม่ที่ดีขึ้นได้งานที่เงินเดือนสูงขึ้นใครวางแผนลงทุนอะไรใหม่ก็มีเกณฑ์ที่สำเร็จมีเกณฑ์ที่จะได้เป้าหมายอย่างอาชีพบางอาชีพที่ทำแล้วดีอาชีพอะไรครับอาจารย์เจน
ใช่ ใช่ เพราะตอนนี้มันมีดาวพฤหัสนะคะ ที่มาจากเจ้าเรือนพันธุนะคะ
อ่าเป็นพันธุด้วยอ่า
โคจรในลาภะใช่ไหมคะ
ครับผมอ่า
เพราะฉะนั้นก็แปลว่าคนที่เอ่อทำงานเกี่ยวกับด้านธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะ
ครับผม อือฮึ
หรือว่าการซื้อขายหุ้น
อ่าเป็นทรงเป็นเซลล์ขายรถขายบ้านพวกนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทำงานช่วงต้นปีนี้มีเกณฑ์นะครับที่จะขายดีมียอดเยอะได้เงินเยอะมีเงินเข้ามาใช้จ่ายเข้ามาขึ้นวางแผนเตรียมไว้ช่วงต้นปีปลายปีนี้มีออเดอร์เข้ามาเยอะมีขายรถขายบ้านค่อนข้าง
ค่ะ ค่ะ อืม ขายได้ง่ายอ่าไม่ติดขัดเลยค่ะ
ขายง่ายขึ้น อ่าตัวเองบอกเกิดแห่งลาภนะครับทำอะไรก็สำเร็จทำอะไรก็รุ่งจับมือซ้ายก็เป็นเงินจับมือขวาก็เป็นทองผมว่าดีมากนะผมคราวนี้
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ตำแหน่งเกณฑ์จริงๆแล้วอ่ะ
อืม
ครึ่งปีหลังไปแล้วที่พระฤหัสบดีตำแหน่งราศีตุลเขาเรียกได้เกณฑ์อะไรอาจารย์
เขาเรียกว่าได้เกณฑ์นรอุดมเกณฑ์
อ่าเพราะว่าอะไรครับผม
ค่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสที่โคจรมา
อ่า
เอ่อ ในช่วงนี้นะคะ
ครับ
มันเป็นตำแหน่ง
ครับ
เอ่อ สูงสุดทางโหราศาสตร์นะคะ ฮะ
เป็นตำแหน่งเทวีโชคครับผมตำแหน่งคือตำแหน่งตำแหน่งตัวเองเป็นบ่อเกิดแห่งลาภเป็น
ใช่เทวีโชค อ่า ค่ะ
แท้แก่ลัคนานะครับผม
ใช่
ตามดวงเนี้ยเขาเรียกเป็นเกณฑ์ที่พระฤหัสบดีอยู่ตำแหน่งที่ตามเกณฑ์อุดมเกณฑ์ก็คือว่าของนรเกณฑ์ก็คือว่าราศีของคนนี่แหละจะได้มีเกณฑ์โชคลาภมีเกณฑ์สำเร็จ
ใช่ มีเกณฑ์ได้รถได้บ้านด้วยนะ
อืมมีเกณฑ์มั่นคงมีเกณฑ์โชคดีหลายๆอย่างนะครับก็ถือว่าดีมากแต่คราวนี้ถ้าใครมีปัญหาเรื่องการงานมันก็มีบ้างแหละการทำงานเยอะๆจับเสือจับจับหลายทำหลายทางหลายมือก็มีปัญหาบ้างแนะนำถ้ามีปัญหาเรื่องวันเรื่องการงานแนะนำให้ไปสวดคาถานี้คาถารัตนสูตรนะครับ
ค่ะค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ
จะทำให้เกิดงานคล่องขึ้นต่างๆก็จะคลี่คลายลงปัญหาต่างๆก็ค่อนข้างแก้ไขปัญหาได้ผมมองว่าโดยภาพรวมแล้วอ่ะเหมือนเสือนอนกินก็คือเตรียมตัวไว้ต้นปีปลายปีปุ๊บสบายละงานก็ง่ายมีออเดอร์มาแต่ที่แบบบุกเบิกออเดอร์ไปบู๊ไปอะไรช่วงต้นปีพอกลางปีปุ๊บไม่ต้องบู๊อะไรมากก็มีเกณฑ์ได้เงินได้ทองเยอะมีเกณฑ์สำเร็จเยอะมีเกณฑ์ได้งานได้งานได้ได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำชัดเจนกว่าผมมองว่าเนี่ยเขาเรียกเสือนอนกินก็คือว่าเหมือนกับเสือไปล่าวัวแล้วได้ลูกวัวเนี่ยได้มาแล้ว
ค่ะ อืม อ่า
มานอนกินสบายไม่ต้องไปหาอาหารนานหลายเดือนเลยเหมือนกันก็เหมือนเหมือนคนเนี่ยเตรียมตัวไว้ก่อนต้นปีนะครับผมมีเกณฑ์งานเยอะเงินเยอะมีเกณฑ์เป็นตำแหน่งลาภะสับเรือนไปกับกัมมะลาภะเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดีก่อให้เกิดแห่งเงินและลาภ
ค่ะ ค่ะ อืม แต่มันมีเคล็ดลับและเทคนิคด้วยนะคะ
ยังไงครับอาจารย์เจน
เพราะว่าเอ่อ
ฮะ ครับ
เอ่อ สัญลักษณ์ประจำราศีนี้นะคะ
อ่า
เขาเป็นคนถือคันธนูใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับผม
แปลว่าต้องมีคาบลูกคาบดอกใช่ไหมคะ
ยังไงครับผม
หมายถึงว่าจะต้องหมั่นไปกราบไหว้ผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์นะคะ
อืมครับผมได้ครับ
จะประสบผลสำเร็จและโชคดีค่ะ
อ่าฮะครับใช่
ใช่
เพราะจริงๆตำแหน่งดาวพฤหัสบดีเนี่ยคือตำแหน่งของครูบาอาจารย์ของผู้ใหญ่ที่นับถือนะครับถ้าเราหมั่นเคารพผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อเข้าหาผู้ใหญ่บ้างก็เกิดความโชคดีเพราะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงกลางปีเนี่ยคนราศีธนูจะมีเกณฑ์เดินทางเยอะมีเกณฑ์พบปะผู้คนเยอะมีเกณฑ์ได้ประสบการณ์ใหม่ๆเยอะขึ้นพยายามหาโอกาสเดินทางบ้างท่องเที่ยวบ้างในช่วงประมาณกลางปีไปแล้วนะครับมีเกณฑ์ที่สำเร็จมีเกณฑ์ที่จะมีเครือข่ายต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการงานค่อนข้างเห็นเด่นชัดขึ้นนะครับผม
ค่ะ
คราวนี้เอ่อแล้วจะเสริมชะตายังไงของคนราศีธนูให้มีเกณฑ์โชคดีขึ้นกว่าเดิมครับอาจารย์เจน
การเสริมดวงชะตาใช่ไหมคะ
อือฮึครับผมก็อาจจะไปพัสดีก็คืออาจจะไปเอ่ออย่างที่บอกคือเอาไปทำบุญเกี่ยวกับผู้ใหญ่หรือไปดูแลผู้ใหญ่หรืออ่านหนังสือพระก็ได้ทำบุญเกี่ยวกับเสริมชะตาเกี่ยวกับทำบุญเกี่ยวกับพระบทใหม่พวกนี้เกี่ยวกับพระสงฆ์เกี่ยวกับครูบาอาจารย์เกี่ยวกับผู้ใหญ่นับถืออาจจะเอาของขวัญไปให้ช่วงปีใหม่เป็นการเคารพแสดงความนอบน้อมกตัญญูต่อผู้ใหญ่นะครับแสดงความให้เกียรติท่านก็จะมีเขาอยากจะเอ็นดูช่วยเหลือหรือเมตตาคอยอุปถัมภ์ค้ำชูตั้งแต่ต้นปีถึงกลางปีเป็นต้นไปนะครับผม
ทำบุญ เออถวายหนังสือค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
คราวนี้ในตำแหน่งที่ผมบอกเนี่ยคือว่า ดาวเสาร์ที่บอกนะดาวเสาร์เนี่ยเป็นตำแหน่งกดุมภะของราศีธนูนะครับอยู่ตำแหน่งวินาศลักษณ์เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะก็ยังมีเกณฑ์เสียเงินอยู่แต่ผมมองว่า
ค่ะ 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 แต่มันมีเคล็ดลับและเทคนิค
อ่าฮะยังครับอาจารย์เจน
ฮะก็เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็อย่าไปให้ใครยืมตังค์
ครับผม อ่าใช่หรือหาโอกาสทำบุญหรือว่าหาโอกาสที่เอ่ออย่าบอกใครเรื่องเงินเรื่องทองมากมีรายจ่ายต่างก็พยายาม
ค่ะ ค่ะ ใช่ ปิดเงียบไว้ให้ดีที่สุดค่ะ
อ่าเพราะจริงๆแล้วอย่างที่บอกคือมีรายได้ก็มีเงินให้ใช้ให้จ่ายผมว่าดีกว่าไม่มีเงินให้ใช้ให้จ่ายเลยเพราะว่าที่บอกคือตำแหน่งมีเกณฑ์ที่เสียเงินอยู่แต่ถามว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่
จริงๆวินาศลักษณ์แปลว่าไม่ได้เสียอย่างเดียวนะแปลว่าลับๆซ่อนๆก็มีเงินช่วงนี้ก็พยายามบอกใครเยอะอย่างบอกว่ามีรายได้เยอะนะโอ้อวดว่ามีเองมีเงินเยอะมีรายได้ตอนต้นปีเยอะให้ทำตัวเฉยๆไปก่อนเพื่อจะมีคนเห็นใจเอ็นดูเมตตาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูว่าเออเออเห็นว่างานไม่ค่อยมีป้อนงานให้เห็นเงินไม่ค่อยมีค่อยช่วยเหลือนี่คือเคล็ดลับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ให้คุณพยายามถ่อมตัวไว้กับผู้ใหญ่อย่าแสดงตัวโอ้อวดว่าฉันมียอดเยอะมีเงินเยอะเงินเดือนสูงโบนัสเยอะอย่าไปบอกใครเพราะมีเกณฑ์ที่จะอาจจะไม่ได้เพิ่มแต่ทำตัวเงียบทำตัวเฉยๆว่าอาจจะมีเกณฑ์ให้แตะเอียเพิ่มให้เงินเพิ่มป้อนลูกค้าให้ผมมองว่าค่อนข้างเกิดประโยชน์เกิดความโชคดีนะครับผมแต่ก็มีเกณฑ์เสียเงินอยู่ที่บอกก็คือต้องต้องวางแผนการใช้เงินไว้ว่าเผื่อจะเสียเรื่องอะไรก็เตรียมเงินสำรองไว้ไม่ใช่ใช้ไปเต็มที่หาโอกาสเก็บอาจจะเก็บรูปแบบของเงินหรือแบบของเอ่อสินทรัพย์ต่างๆก็ได้เป็นทองเป็น
อ่า ใช่ เงียบให้มากที่สุดนะคะ ใช่ ค่ะ
ที่ดินเป็นพันธบัตรก็ได้นะครับช่วงต้นปีที่มีรายได้เยอะหรือว่ามีรายได้ค่อนข้างมากก็ทำอย่างนี้ไว้แล้วก็ที่บอกคือต้นปีบู๊หน่อยเหนื่อยหน่อยมีรายจ่ายนิดนึงแต่ถามว่าพอปลายปีแล้วยิ่งโชคดีขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะวันที่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นไปนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดาวพระเสาร์เนี่ยโคจรมาค่อนข้างพ้นจากตำแหน่งที่เกิดปัญหาทับลัคนาก็จริงถามว่าข้อดีก็มีเดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีว่าข้อดีข้อเสียตอนที่เสาทับลัคนาของราศีธนูจะเกิดอะไรขึ้นบ้างจะดีอย่างไรร้ายอย่างไรเดี๋ยวค่อยอธิบายกันในช่วงสิ้นปีนี้แล้วกันแต่ผมว่าต้นปีนี้ถึงกลางปีนี้และปลายปีนี้ราศีธนูคือราศีที่มีเกณฑ์เป็นเสือนอนกินนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ใช่
อ่ายังไงผมอาจารย์เจนก็สวัสดีก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ